แม่งไม่แหลกเลย
เออว่ะอัดคลิปปุ๊บแหลกเออไม่อยากเอาเยอะให้ทุกคนดูแม่งเลยเชียวโอ้เหล็กเหล็กเหล็กเอาไว้ให้เขาเผาอ่ะพู
อืมทำเขาเอง
ไม่ยอมบอกเขาว่ามีเหล็ก
จะบอกว่าเขาให้อ่ะ
โอ้โหก็มันจะ มืดลงไปแล้วเอาเขาขุดแล้วแล้วขุดทำเพราะอะไร ครับขึ้นไป
เร็ว
อุตส่าห์โดดมา
เออใส่สามแล้วใส่สี่แล้ว เร็วปะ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 
อุ้ยเหี้ยแล้วไงกู
เออวันนี้เราก็มีคนชื่อว่า คุณ
คุณ
ไปเดี๋ยว
อย่านะ
อ้าวมันไม่มีชื่อคุณ
กูมีดาบ
แครอทเดอะทีวีกับคุณภูล็อกทีวีกับคุณ
พี่ดาบไม้ดาบไม้สู้ใครได้วะ
เออเดี๋ยว
ลุยพาทีวีฮะตอนนี้เราก็มีผู้แนะนำใหม่ฮะนั่นไงครับมันออกไปอยู่ฮะ
เออเดี๋ยว ไอ้นี่ออกก่อนนะ
คุณครับไปเปลี่ยนชื่อได้ไหมไม่อยากอย่าเปลี่ยนอย่าเขียนว่าสตีฟได้ไหมครับ
ได้ครับ
เร็วๆรีบไปเปลี่ยนชื่อว่าแครอทเดอะทีวี
พี่โร
อ้าว
แต่พี่เราต้องหาสร้างบ้านเองนะ
อือฮึ
เพื่อนหรือให้ไหมล่ะหลังหนึ่ง หลังหลังบ้านหรืออะหลังบ้านหรือพี่เราเอาแล้วหลังบ้านหรือ
แครอท พี่ไม่มีถึงพี่จะไม่มีดาบแต่พี่ก็มีไอ้ที่ตัดต้นไม้อยู่เว้ย
แถวบ้านเรามีไม้เยอะเนาะพูเนาะ
มั้งนะ
ตัดไม้แป๊บ ไม่ตัดหัวต้นไม้เว้ย
ไม่มีอะไรกินเลยวะ
เอ้าทำไมได้หนึ่งอะ
We wish you a Merry Christmas.
คริสต์มาส
We wish you a Merry Christmas.
ร้องทำไม ร้องทำไมร้องทำไม
อุ้ยกูเกือบค้างไอ้ตกลงมา
อ่าโดนกับดักอ่าโดนกับดัก
กำดักอะไรเหรอ
กับดักลาวา
จริงเหรออ๋อนั่นนะ
เผลอตกเว้ยเผลอตกเผลอตก
อันนั้นใช่ไหมภู
เออของตกหมดเลย We wish you a Merry Christmas. We
We wish you a Merry Christmas.
อื
We wish you a Merry Christmas.
ม เอามาเปิดศึก
มาเปิดศึกไหมล่ะเปิดศึกมาพูเปิดศึก
เออยิงมาเลย
เปิดศึกครับ เปิดศึกครับ
เปิดศึกเปิดศึก
อ้า อย่าตีอย่าเพิ่งยังไม่เอา
หนีแป๊บ
กูไม่ดาบดาบกับธนูตายสอยไกลนี่แหละ
สอยไก่
ยิงไกลครับยิงไกล
อุ้ยกระโดดเข้าสิวะ
คริสต์มาส
ธนูครับยิงไกลครับยิงไกล
พูเราอยู่ข้างเดียวกันปะ เฮ้ยแต่เขามีดาบมา
หวัดดี
พูแต่เขามีดาบมา
เออ
เฮ้ยไม่ต้องเล่น
เอ้ยตายแล้วกู
ของตกมาเลย
ไม่ต้องใช้ของไม่ต้องใช้ของไม่ต้องใช้ของใช้แต่มือ
เอาไม่ต้องใช้ของเหรอ
จะมาเก็บไหมรีบมาเก็บ
ไม่ต้องใช้ของใช้แต่มือ
ไม่เก็บไม่เก็บกูเก็บเอง
โอเคตายแล้ว นี่แหละถึงจะเสมอกัน
นี่
เนี่ยถึงจะเสมอกัน
ปะไปที่นั่นกันเถอะ เอาผู้หายไปไหน
ไอ้ที่เราทำไม
ขอพักเลือดก่อนโอเคเอาไป
พักเลือด
มีอะไรบ้าง
เมื่อกี้เลือดมันยังน้อยอยู่เลยมันกำลังบอกเอ้ยหลัดพักเลือดก่อน
อุ้ยเจอหมูเอ้ยเจอหมู
เดี๋ยวไอ้นี่ให้เลือดขึ้นเอาไป
โยนของมา ธนู เฮ้ย
เข้าบ้านแป๊บ
โทษที
ธนูหายแล้วน่ะ
โยนมาให้แล้ว
อุ้ยมีทางลับด้วยเหรอบ้านเนี่ยบ้านลับเหรอ
โยนมาให้แล้ว สิบเก้าอัน ไม่ขึ้นวะ
จะมาดูคู่ศึกฮะว่ามีใครต่อยกันบ้างฮะไปดูกันเถอะ
เดี๋ยวให้เลื่อนไอ้นี่ก่อน
มาไปดูคู่ศึกนะคู่ศึกคู่ศึก
เอาเฮ้ย
ดาบมา
คู่ศึก ไหนผู้แข่งขันตอนนี้ก็มีคุณแครอทเดอะทีวีกับคุณภูล็อกทีวีฮะ
แป๊บนะ
อยู่นั่นกันฮะผมไม่เกี่ยวครับผมเป็นคน
แล้วให้เลื่อนให้เลื่อนให้เลื่อนมันขึ้นยังไงวะ
ก็กินหงไง
ฮะตกกับดัก
อีกแล้วเหรอ
เฮ้ยไม่เราตกกับดัก
เจริญพรโยม
อ๋อกำดักงั้นเหรอ
จะเล่นพร้อมเลย
กำดักหลุมมา
เออ
ขุดแม่ง
เฮ้ยห้ามขุดห้ามขุดห้ามขุด
ไม่สนครับ ขุดแล้วครับ
วางคืนด้วย อันนี้ทำไว้สำหรับหลอกหลอกซอมบี้ เอาคืน ไอ้เหี้ยตกกับดักตัวเอง
ไอ้ตกเหมือนกันเร็วๆรีบขึ้นรีบขึ้น เราปลาตกลาวากัน ฮะใครใครไม่เอ้ยพี่หลอดเล่นเล่นคำถามไหมคำถามนรกปะ คำถามนรก part สองฮะ ไม่ใครตอบคำถามผิดไอ้ผู้ถามคำถาม
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่ถามเอง
ไอ้พี่หลอดถามผู้เอ้ยยายเชี่ย
มาครับมาครับทีละคนนะเดี๋ยวพี่ถามก่อนนะ
ไม่เล่นละ เฮ้ยรอด้วยยังไม่ถึงผมเลย รอผมด้วย
อุ้ยหมูตกกับดัก เอาหมูขึ้นมาได้ไงวะ
อืมเหมือนฉลาดแล้ว
เร็วดี มีอะไรกินไหมวะหลังบ้าน
มาแล้ววู้สวัสดีวู้วู้
โอะ
เฮ้ยเกือบตกลาวา
มาครับมา
คาถามไหมล่ะ
คำถามมีอยู่ว่า
ยังไม่เล่นเลย
ว่า
เล่นเหรอ
มันต้องตกเว้ย
เฮ้ย ไอ้เล่นแล้วแม่งเลย กลับบ้านดีกว่า
เดี๋ยวมาแป๊บ
ริมขี้งอนแบบนี้แหละ
ลุยมาเปิดศึกกันเถอะ
มาพี่หลอดตายอยู่นี่แหละ
มา มาวิ่งมา
อู้เลือดเลยแค่หนึ่งสองสามสี่เอง
วิ่งมา วิ่งมาครับวิ่งมาครับเฮ้ยตก
เฮ้ยยังไม่เอาเด้อ ยังไม่เอาเด้อคือสร้างบ้านใหม่ก่อน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไอ้เหี้ย
เออจ้า ของหายหมด
ของหายหมดใช่ไหมเออใช่หายหมดเลย เดี๋ยวให้ดู
เฮ้ยกุ๊กไก่ชอบอันนี้กุ๊กไก่ชอบนี้
ผู้ดาบนี่เอาอะไรบ้าง
ดาบต้องเอา
เฮ้ยใครก็ได้หากุ๊กไก่ให้หน่อยกุ๊กไก่ชอบ
เอาอะไรนะ
หินสองอัน
กุ๊กไก่ชอบ
หินสองไม้สอง
กุ๊กไก่ชอบกุ๊กไก่ชอบกุ๊กไก่ชอบ
หินสองไม้สอง ไม้แบบนี้ได้ไหมวะ
กุ๊กไก่ชอบ
ไม้ไม้แบบไหนแปรรูปยัง
กุ๊กไก่มันอยู่ไหนวะ
อย่างเงี้ย
ได้
แล้วหินไปหามาจากไหน
อืม เชี่ย
ก็ขุดเอาไง
อ้า กุ๊กไก่กุ๊ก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 ไล่ลักเหล็กกุ๊กไก่กุ๊กกุ๊กกุ๊กเอ้าไอ้เชี่ย
ไปขุดแป๊บ
ไก่ไก่กุ๊กกุ๊กอ้าวเฮ้ยได้พอดีเป๊ะ ไก่กุ๊ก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 
ออกจากเกมทำไม
กุ๊ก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  เฮ้ยเข้าเซิร์ฟหรือไหม
ใครก็ได้สั่งพี่ไว้ที
มาไหมล่ะ
อย่าพึ่งนะ
ไปนะอย่า
พี่ขอขุดไอ้นี่ก่อน
เดี๋ยวครับของแป๊บครับของก่อน
ไม่มีหินเลย
แม่งเอานี่แม่งเลยครับของแกละ สวัสดี ทำไมตัวพี่เอ้าทำไมตัวดำจัง ทำไมตัวพี่หลอดดำจังวะ
มันมีบ้านลับ เข้าไปดู
เฮ้ยมันมีบ้านลับปะก็ไปดูกัน
บ้านรับอะไร
บ้านลับบ้านลับ
ผมมาบ้านรับน่ะเหรอ ไม่เห็นจะรับเลย
เอาไม่ขุดเหมืองไง
นี่มันนี่มันฟาร์มนะภูไม่ค่อยมีอะไรหรอก
ที่ขุดเหมืองที่ขุดเหมืองที่ขุดเหมืองเว้ย
ฟาร์มไม่ค่อยมีอะไรดอก
อู้
เอ้ยจะมาขโมยขวาน
ออก
ไงขโมยขวานเหรอส่งไอ้โจ้ส่งของคืนมา
อย่า ไม่
ไอ้โจ้
ไม่
ได้กันแล้วครับ
ไม่ ออกไม่ได้ออกไม่ได้
เออ เป็นไรกันปะ
ออกไม่ได้
ไอ้โจ้
ออกไม่ได้
โจ้ มีคนตาย
มีคนตายเหรอ
อืม
คุณแครอทตาย
ไม่
แครอทเดอะทีวีตาย
ไม่โจรขโมยของนิดหน่อยไม่เยอะ
เดี๋ยวขโมยของนิดหน่อยมัน ดูดู ขโมยขวานไปเลย
ขโมยของ
ขโมยขวาน
หาแป๊บ
พี่รับมาที่รับพี่รับมาที่รับ ที่รับอยู่ตรงนี้ที่รับป้ายบัว
กำลังไปกำลังไป กำลังไปเว้ย
เร็วมามามา
ลุยงานนะบ้านเขาสร้างไอ้ลุยงานทำเขา อ่าเขาสร้างยังไม่เสร็จน้องไอ้ลุย
เขาอุตส่าห์ช่วยคุณนะเนี่ย
เขาไม่ต้องการเสร็จ
จ้าเอ๋ เอาเอ๋ มาสิ
ภูไม่อยู่ไอ้ภูไม่อยู่
เปิดแล้ว
นั่นคือการไฟของเขานะฮะ
เฮ้ย เฮ้ยอย่ามาจับลง อยากได้ใช่ไหม หนึ่งอัน
มามาเล่นซ่อนแอบกันมาชุยชุบมา มาเราออกค้อนกันทุกคนแน่นอนไม่มีใครได้อะ <laughs> ออกค้อนกันทุกคน
ฮัลโหล
อย่าจะเป็นยา
ขุดหินไม่ได้เราต้องทำที่ขุดหินก่อนถึงจะได้
ได้อะไรเฮ้ยหมูตกกำดัก
เอามาดิมีไหม เอามาดิ
เฮ้ยภูได้ฟักทอง
มา มาเดี๋ยวทำให้
ภูฟักทองฟักทองฟักทอง
เดี๋ยวอย่าเอา มาทำให้ กดเข้าไปที่ตรงนี้
ว้า
แล้วก็ทำนี่ออกมา
แต่แต่ตอนนี้มีคนแข่งขันมาสองคนนะฮะ
ก็ทำ นี่ เอ้ยลุย
เดี๋ยวขุดเอง
ก็ทำนี่ ไม้ไม่พอ
ค่อยไปตัดมาเดี๋ยวพี่ไปตัด
ไอ้บัวเอาหินเข้าไป
เดี๋ยวพี่ไปตัด
แค่อันเดียวพอพอเล่นได้เพราะแค่นี้ขุดแค่อันเดียวพอ
ทางขวาดีกว่า
เออเดินยากเว้ย
ไม่มีไม้ตาลเลยเหรอไม้ตาลก็ใช้ได้ใช่ไหมโอ้ยไม้สีขาวก็ใช้ได้ใช่ไหมไม้สตีมอะ
ไม้ไหนก็ใช้ได้
ติ๊กอะ
ไม้ไหนก็ใช้ได้หมด เนี่ยเนี่ยถึงจะขุดได้ แต่เนี่ยไม่สำหรับขุดไม้ อันนี้
ยาสปัญญา
นี่ นี่ได้ละ
เฮ้ยใครหัวหัวพ่อไหนมาร้องเพลงวะเพื่อน
ไม่ได้ เออเดินไม่ติดนี่ได้ละหิน ก็คือมันก็ยากอยู่เว้ย
โอ้ยากมากยากมาก
เรื่องไม่หลอดเดินยากมากอ่ะ
มา
จริงเหรอ
เออ
อืม
ก็เล็กไงเครื่องเล็กไง
หามาสองอันขุดมาแค่สองอัน
แต่ยังโชคดีที่เครื่องมัน
เออตอนนั้นพี่บอกเองว่าพี่จะทำอะไรวะ
ทำดาบ
เออใช่
ต่อสู้ขึ้นมาด้วย
เดี๋ยวทำ
อีกละ
ทำดาบแป๊บทำดาบแป๊บขอบคุณที่พระเจ้าที่ดาบชนะครับ
ดาบอะไรเลย
ต่อไปก็ขวาน
ดาบเหล็กใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
เร็ว มึง
ไปนอนก่อนจะได้เช้ามาสู้กันใหม่
speed boost เอาเว้ย
speed เลยพี่หลอยโคตร speed น่ะ
บ้านอยู่ใกล้ๆเว้ย
กดย้ำๆกดย้ำๆแล้วมันจะวิ่งเร็วให้
กดย้ำๆนี่นะ
กดสองครั้งอ่ะมันจะวิ่งเร็วให้
นอน ไม่มีอะไรกินเลยว่ะ
อูแม่ง นอนช้ากว่าใครอีกอ่ะโอ้โหไอสัตว์
นอนละคุณนอนยัง
ยังเราจะไปนอน
จะถึงแล้ว
ลุยนอนยัง
กำลังขึ้นบันได
กูนอนละ
ไอ้เอ้ยข้าวหมดต้องกินดื่มกินน้ำ ข้าวก่อน เออช้ากว่า
อีก
ดูเร็ว
กูไม่ปิดบ้านแป๊บ
เออ
โอ้นอน
เอ๊กเอ๊กเอ๊กอ้าวตื่นเลย <laughs> เอาเฮ้ยออกมาหลังบ้านเฉย
ไม่ต้องอะไรไปชู้หรอกเอ้ยไม่ต้องเอาอะไรไปสู้หรอกไม่ไม่ต้องอะไรไปสู้หรอก
โอ้ไม่มีอะไรกินเลยไม่มีอะไรกิน ที่นี่มีอะไรบ้างวะ
จะมาดู
ขุดอาหารก่อน
อืม
ขุดอาหารได้ไง
เอ้ยไปหาอาหาร
ขุดอาหารได้ไงวะ
เนี่ยเดินจะสู้กับบลือแม่งตกตรงนี้แหละ
ผู้ผู้ปาไปไปทำกำดักเล่นปะ
ได้ปืนเหรอ
ไปทำก่อนเดี๋ยวพี่มาแจกอาหารพี่เห็นหมูละ
มันต้องหา ทีเอ็น ที เว้ย ไปเดี๋ยวทำเอง เดี๋ยวพี่เราเดี๋ยวหาหาเอง
ไม่เมื่อกี้พี่เห็นหมูอยู่
ไม่ต้องฆ่า
เพราะว่าแล้วนะอันนั้นเองน่าจะเสกอะ
ไม่
ที เอ็น ที
อืมเขาเสกเหรอ
มาละมา
ถามโดยเฉพาะหลุย
ได้ชิ้นเดียว
อืมนั่นแหละมันบอกแล้วไม่ต้องฆ่ากูจะทำอันนี้ให้
เอ้ ยน้อง น้องไก่
กูจะทำกูจะทำขนมปัง
ของฉันมันเป็นอะไร
เออเองทำไปเลยอันนี้อาหารสำรอง ที่ได้ยินเสียงไก่ครับ
น้อง เสียงไก่บ้านลุยนะดิ
ซอมบี้
เฮ้ยยัดแม่งผิด
ภูเขาเลี้ยงไก่อะภู กินยาแป๊บ เรือพี่หลอดบ้านหรือมียาด้วยเอาไหมล่ะ เอายาไหมพี่หลอด
อืมยาอะไร
เอายาไหมฮะ
ยาอะไร
ยาตาน่ะเอาตาไหม เชี่ยชิปเปอร์ ไปละน้องชิป น้องชิปหาย
ไอ้
ภูเขากำลังทำกำดักอยู่ภู
อืมถ้าเองทำเป็นนะ
เขาจะทำแบบหิน ทำโคตรง่ายอ่ะ เนาะภูเนาะ
ไม่ง่าย
หาอาหาร
เหล็กว่ะเนาะ มันทำให้กินข้าวเต็มเร็วสุดสุด
เนื้อหมูกับเนื้อวัว
แล้วเนื้อไก่ล่ะ
เนื้อไก่เพิ่มที่สาม แต่เนื้อแกะ
นี่ไงเจอเนื้อวัวเฮ้ยวัวตัวเล็กอะ
วัวตัวเล็ก มันเล็กไม่ได้อะไรเลย ฆ่ามัน
ขายเลย
ได้ยินเสียงวิลเลจเจอร์
ขี้เกียจไปเรียน
ไม่อยากไปอย่างนั้นแหละ
ไม่ใช่เลยนะขี้เกียจสอบคณิต
ไม่ชอบคณิต คณิตเรียนยาก มันไม่ชอบหมูรู้ไหมทำไม มัน drop เนื้อยาก บางครั้งก็ไม่ drop เนื้อให้เลย
กลับบ้านเลยเนื้อเนื้อหมูสอง
เอาทุกคนนอนกันแล้ว
บ้านไม่มืดเลย
จริงเหรอ
อืม
อยู่ในถ้ำเนี่ยอยู่ในถ้ำ อยู่ในถ้ำแต่เซิร์ฟปืน
บ้านใครอะลอยฟ้าบ้านหลุยเหรอ
ยา
ระเบิดแป๊บ
ไม่
ไม่มีทีที
มีอันหนึ่ง
เจอหมูเจอวัวอีกแล้วครับเยอะเลย
อ่ะทีนี้ก็ทำอาหารได้ละ
เดี๋ยววิ่งหนีไป
กูเองเอาใยแมงมุมมาจากไหนวะ
หนีเหรอหนีเหรอ หนีเหรอ
ก็ฆ่าแมงมุมอ่ะ
หนีเหรอ
ไม่หมายถึงในชีวิตเนี่ย
เฮ้ยอันนี้ได้เนื้อเยอะเลยเนื้อแดงสดด้วย
อ๋อนี่ไง
แกะไม่มีเนื้อเนาะ
แกะไม่มีเนื้อ
แต่ขน
โอ้ขนมปังได้ตั้งสิบหกอัน ได้ขนมปังตั้งเยอะเลยอะได้สิบหกอัน
อืมไม่ไม่มี กลับดีกว่า
กินแป๊บ
กูก็หลงอีกอ่ะเจริญพรโยม
เออไม่มีอาหารอยู่
ครับพี่หลง